สวัสดีครับนี่เกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดอย่างเช่นเคยนะ part นี้ ผมก็ได้ย้ายประตู Nether ซึ่งผมย้ายมั่วมากผมก็บอกอยู่นี่หว่าใน part ที่แล้วล่ะ part นี้มันจะมาทำ Nether Link กันส่วน 10 EP 10.5 ครับแจก map ครับโอ้โหใกล้แล้วนะ วันนี้แหละแจก map แน่นอนครับผม โอเคเดี๋ยว วันนี้ จะทำ Nether Link เพื่อเป็นการเดินทางให้สะดวกขึ้นครับผม ก็ part นี้ผมก็จะมาทำประตู Nether Link จำนวนนะครับซึ่งวิธีการทำประตู Nether Link คือเอาพิกัดไปหาร 8 ใน Nether นั่นเองครับเพราะว่า Nether มีความเร็วมากมีความสั้นมากกว่า 8 เท่านะครับ นั้นต้องเอาไปหาร 8 เนี่ย นะครับ obsidian ก็ได้ไปขุดมา 40 อันนะครับผม ก็ทำตามได้เลยนะครับ40 อัน แล้วก็สามารถจดในสมุดในชีวิตจริงหรือว่าใน book คิวก็ได้นะ แต่ว่าผมจดใน book คิวดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำแบบที่ jungle ก่อนเลยเนาะเดี๋ยว ตัดไปตอนอยู่ที่ jungle ก็โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่พิกัดปัจจุบันแล้วครับ ซึ่งการที่เราทำได้เนี่ยต้องมี ที่ biome jungle เรียบร้อย ซึ่งที่เราต้องทำได้เนี่ย เราก็ต้องมีประตู Nether ครับ ต้องมี obsidian 40 อันนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปขุดมาแล้ว โอเค เนาะก็ต่อขึ้นมา แบบนี้ครับวาง บล็อกอะไรก็ได้อย่างนี้ต่อมาแบบนี้จะทุบหรือไม่ทุบก็ได้นะครับไอ้บล็อกนี้แต่ผมจะต่อแล้วกันรอบนี้ โอเค มันก็เป็นแบบนี้ ไม่ได้ปักท็อตด้วย โอเคครับ แล้วก็ จดพิกัดประตู Nether ครับผม โอเค เดี๋ยวก็เขียนตรงเพจหนึ่งโอเค jungle สามารถใช้ได้ยาวๆนะแบบเจอ Ocean Monument ก็ใช้ได้ โอเค เห็นว่า jungle พิกัดเท่าไหร่เนี่ย พิกัดก็เขียนแค่2ตัวหลังนะครับ ไม่ต้องเขียน70เนาะ เขียนแค่74 74 74ลบ78 4ลบ78โอเคนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ jungle ก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จุดประตูไปเลย แต่ว่าอย่าไปเข้านะฮะ อย่าเพิ่งไปเข้าเนาะ ก็ได้ประมาณ70นะครับผม ก็นี่นะครับ เขียนข้างหลังว่า overworld ด้วยนะฮะ โอเคเพื่อ เราจะได้รู้ไงนะครับผม โอเค จริงเราลอดตามแม่น้ำไปเลยก็ได้นะครับผมก็เดิน ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค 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 ก็เดินแล้วก็โผล่ทางหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ไหน โอเคถ้าเจอหมู่บ้านก็ตรงนั้นแหละทางกลับบ้านครับ ก็เดี๋ยวเอาพิกัดไปหาร8เนาะ
มันจะได้ดีบ่นี่
นี่ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวเดิน เราก็เดินอ้อมๆไปนะครับจนกว่าจะถึงเนาะ ก็พิกัดทั้งสองไปหาร8อ่ะเอาแค่นั้นแหละ ถ้าพิกัดถูกต้องเราจะมาโผล่ที่
เปิดไฟนะปอ
biome jungle ทันทีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยโอเคกลับมาถึงบ้านแล้ว นะ โผล่ทางหลังบ้าน
เนี่ย
โอเค
มาใส่
ต่อไปก็ทำการเอาพิกัดไปหาร8อย่างนี้เลยโอเค
นึกว่าหมูโล85
กด
บาท
book and Q ขึ้นมา
เนี่ย
นะครับเอา70เราก็ต้องหารทีละตัวนะแบบเอา 74ไปหาร8ก่อนเนาะ
นี่ไงอย่างมันในมัน แกนมันหมูความกินบ่เป็น
ได้เป็น 9.25 อ่ะแล้วก็เท่ากับ 9ครับ
ย้ายของเขาขายอย่างนี้มัน
โอเคถ้ามันเขียนว่า 9.25 ไม่ต้องไปสนใจ 9.25
มันอยากทอดก็ทอดอยากผัดก็นั่งผัด
9โอ เคก็เขียนไปว่า 9
สั่นแบบนี้เด้
9นะครับ9 9แล้วก็ ก็เอาลบ78
ว่าหลายอย่างดูอยากเอาไปทอดยายแจกกับยายดาไอ้ดา
ปึ๊บออกก่อน 78หาร
หลาย
8 9.75 นี่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะใส่เลข10ไปเลยแล้วกันเนาะ9 and 9กับ10เนาะ อ่ะ โอเคNether อ่ะแค่นี้ครับ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการไปที่ เดิมเนาะไปที่ประตู Nether ของเรา ก็ตรงนี้ก็เป็นทาง <laughs> ลงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะย้ายมาทำไมไกลบ้านมากเลยกลับมาอีกทีบางทีตอนมืดนี่ต้องวิ่งฝ่าซอมบี้อะไรเดี๋ยวผมจะปักท็อตให้ก่อนแจก map แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะปักท็อตแบบ เยอะเลยแล้วก็แจก map นะครับปักท็อตตรงมาให้ถึงประตู Nether เนี่ย โอเค นะครับ ก็เวลาทำ Nether Link ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับแต่ว่าประเด็นคือ glass นี่แหละนะ ตอนนี้เราก็อยู่พิกัดที่40โอเคเราก็ต้องเดินหาพิกัดที่9เดินดูก่อนตรงไหนที่มันลบอะนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบเนาะโอเค โอเคก็มันต้องลงไปอะแล้วมันมีบ่อลาวาใช่ไหม มันไม่ใช่บ่อลาวาครับมันคือไอ้ตรงที่ผมทำไว้เองเนี่ยแหละ โอ้เราต้องหาทางลงครับผม ก็ เฮ้ยไม่ได้เนี่ยโอเคต้องหาทางลงก่อน โอเคเราก็ลงมาทางนี้ครับ ลงไปเดินไป เฮ้ยเมื่อกี้พิกัดที่9แล้วโอเคพิกัดที่9ครับ พิกัดที่9ตกคือตรงนี้โอเคเราก็ เอาตรงนี้ออกไปนะครับ เดินไปถึงเลข10ครับ พิกัดที่9สิ พิกัดที่9พิกัดที่9โอเคตรงไหนที่มันเดินไปอ่ะ
เบิ่งอัดมันเอาม่วงมาให้กิน
งงจริง
บ่มีผู้กิน
ๆงง
บ่แม่นมะม่วง สุกแม่
9 9ตรงไหนคือ 4
เอาไปถิ่มลงหน้าบ้านมันทำให้กูกิน
ตรงนี้เดินไปได้ไหมตรงไหนเนี่ย
ม่วงน้อย ม่วงแหว
เดินยากจริงๆ
คือบ้านบ้าน
โอเคเหมือนจะต้องเดินกลับทางนี้เนาะ
ไปเย็บอัน เย็บผ้าปิดจมูกให้นางฟ้ากัน
เป็น
อันนี้โทรศัพท์ใครเนี่ยโดเรมอน
9ตรงไหนเวลาเดินแล้วมันไม่ต้องแบบมูฟอะ
เริ่มแล้ว
วีโว่โดเรมอน
ทางนี้เหรอ
ตำรวจบอก มันยังเก๋โทรมาหาใหญ่
ผมว่าเราอุดไปเลยดีกว่าเนาะ
นางดำทำผ้าปิดจมูกไหม
ยังไงก็ตกอยู่ดีอะ เดี๋ยวเราว่าเราไปพิกัดที่10 ก่อนแล้วกันมันเดินไปทางไหนเนี่ย
โทรมาเองเลยเด้ ใหญ่แล้วว่าใหญ่บ่ ได้เฮ็ดดอกอีฝ่ามาถามมึงดำให้กินละ3 บาทมันเฮ็ดบ่ได้งานติดงาน
ทางไหนที่ พิกัด A มันลดอะ ดูก่อน เอ้า
เรื่องว่ากะสิเย็บมืออื่นว่าสิดันให้มันแล้ว
อ๋อ โอ้ ผมว่าแล้วผมดูพิกัดตรงกลาง
ไม่ได้ ให้ตัวใจบาท
โอ้โหขออภัยครับขออภัย
มันว่าบาท
คนละครึ่งหั่นล่ะ
9
เออ
9 9 9
เฮ็ดให้แน่พี่
6 7 8 9
เจ้าเฮ็ดซอยข่อยบ่กัน
โอ้ยตรงนี้เลย
โอ้ยก็เบิ่งงานกูเนี่ยกูไปเฮ็ดอีหยังซอย
ครับ โอเค 9กับ10
ตาเด้ ถามเขาว่ามึงได้ยักโตมาขึ้นนี่
ถ้าโผล่ตรงนั้นแสดงว่าถูก ถ้าโผล่ผิดแสดงว่าผิดนะครับ
3-4ตัว นี่มันมึงเฮ็ดจ้าเนาะเนี่ยว่า โอ้ยมึงกับเบิ่งกูกับมึงแน่มันพอๆกัน
โอเคมันเป็น 9.75 นะครับเพราะว่ามันใกล้กับ10อ่ะผมก็เลยเขียนเลข10ไปเลย
แบบ
ผ้าปิดจมูก
เขา
มันก็เป็นไปได้ว่ามันจะถูกเนาะ
อันแท่งขายอยู่แม่
เออ
อย่างนี้
บ่ได้คือดึง 3 ชั่วโมง
วางบล็อกไปข้างบน
เมื่อก่อน
3 ชั่วโมงก็บ่แม่นว่าเสียดิ
2 บล็อกแบบนี้ครับ ทำได้เลย
กระโปรงทางเราก็มาจับจีบใส่ยางมันสิ
วางเสร็จปั๊บอย่างนี้แล้วก็
แต่ว่าโรงงานเขา
กดอย่างนี้พอเดินปั๊บปุ๊บ
ย่ำยางก่อนย่ำยางก่อนแล้วก็ประกบแล้วก็ค่อย
พอเราเปิดประตูปุ๊บครับ มาดูครับว่าเราจะโผล่ที่ biome jungle หรือเปล่า
โอ้ฟังแล้วแล้วค่อยจับมันแล้วก็พูด
โผล่มาที่ไหน
เย็บจมูกเย็บที่มันว่า
อ๋อโผล่มาที่หมู่บ้านมีซีเฉยเลย
มันแค่กองคุณเชื่อบ่
เอา ถูกหมู่บ้าน
ถามว่าที่ให้ความเชื่อ
ถ้าเป็นโผล่ที่หมู่บ้านมีซี
มันบ่ได้กองโลกเนี่ยมันใส่แต่คุณแต่สิให้กองโลกที่ดีก็คือ
พิกัดผิดเหรอหรือว่ายังไง โอ้ยพิกัดผิดแน่เลย
ทำกันแท้
ที่ว่าอยู่ใน
เอาไว้กลับบ้านก่อน สงสัยน่าจะผิดพิกัดนะ
เขาก็เก็บข่อยก็บ่ปิดดอกข่อย
ผมผิดพิกัดยังไงอะ
ก็เอาอันซื้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงเกิ
อเรา ซักแล้วซักอีกเยอะนะ
ด พอดีเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคแล้วทำไมมันมาโผล่ที่หมู่บ้านซีได้
ไปหาซื้อใช้ก็บ่มี แต่ถ้าเขาไปโรงพยาบาลแท้ๆหรือว่าไปหม่องที่มันกลุ่มเสี่ยง เขาต้องใส่ต้อง
แล้วผมโผล่มาทางไหนเนี่ยโผล่มาที่เดิม
รับ แผลที่มันบ่กองมันกองแค่ฝุ่นแต่มันบ่กองโรค
ถูกปะเนี่ยถูกปะเนี่ย ดูพิกัดดีๆ เดี๋ยวผมเอาใหม่แป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนผิดนิดนึง โอเค4 หาร 8ได้ 9.25 ก็ต้องนับเป็น9แล้วก็ ลบ โอเคมันต้องลบ10โอ้โห มันต้องลบ10ครับไม่ใช่10โอเคผมคิดผิดก็เดินโอเคมันต้องลบ10นะ ผิดนิดนึงผมว่ากลางลาวานะครับไม่ก็แถวลาวาเกือบลาวาเลย แล้วก็ต้องมานั่งทุบอย่างนี้นะครับถ้าระวางผิดนะ แล้วดูการทุบของมันนะทุบไวๆ ผมก็ตัดตอนทุบเสร็จแล้วกัน โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆพิกัดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงที่ผมขุดไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวขุดเพิ่มนิดนึงฮะโอ้ยอย่าเพิ่งพังนะที่ขุด diamond เนี่ยนะครับ ยิ่งหายากๆอยู่โอเค ก็ทำอย่างนี้ฮะแล้วก็ วางเหมือนเดิมเอ้ยลืมเก็บอันนึง โอเคลืมเก็บอันนึง ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหก็นึกว่าไกลไกลจากที่เดิมก็ไม่ได้ไกลเนาะ นึกว่าอยู่กลางลาวาอยู่ในภูเขา โอเคเนาะโอ้ยแล้วเดินมาด้วย ระวังวางผิดไปโดนมันนะ วางผิดไปโดนมันนี่
ยายหมอนไปเฮ็ดได้ยาย
นะครับ
ไปเฮ็ดหยัง
เดดสมอลเล่ ลบหน่อยลบหน่อยครับพิกแมน
ไปพ่อไอ้
อย่า
ได้กับนั่นยายแขกว่ามันต้นหมูละ8โล80
ไป เดี๋ยวขุดก่อน
บาทงามอยู่เด้
เดินออกไปเดินออกไป เอออยู่ตรงนั้นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละเออให้มันปล่อยมันให้มันกระโดดไปเลย เอออย่างนั้นแหละ เออปล่อยมันไปนะปล่อยมันไปไม่ต้องสนใจมัน เนาะ โอเคก็ จุดตรงนี้ฮะ มาดูกันว่าเราจะโผล่ที่ตรงนั้นหรือเปล่า นี่ ถูกนี่ฮะ เนี่ยบอกเลยว่าประหยัดมากคือถ้าเราเดินมาเนี่ยอู้เดินตรงนู้นไปตรงนี้โอ้โหเยอะแยะต้องเดินผ่านหมู่บ้านอีก โอ้นะครับ แค่นี้ฮะฝั่งนี้แต่ถ้ามาทำ Nether Link เดินแค่นิดเดียว ปรับเดินมาอย่างนี้ โชเดะอย่างนี้ แค่นี้เดินแค่นี้ครับเดินใกล้ๆ นี่เดินมาอ้อมมาตรงนี้ปุ๊บ ต่อขึ้นมาตรงนี้ นี่ นี่นี่ นี่นี่ คิดดูถ้าผมทำทางไฮเวย์เหนือ Nether นี่มันจะ ที่มันอยู่ประมาณ Y ร้อยเนี่ยมันจะใกล้ขนาดไหนเนี่ยคือ เดินมาแค่นี้เองนะครับ แต่ก่อนนี้หลายร้อยบล็อกอะเดินมาแป๊บเดียวถึง นะครับง่ายดี อุดไปเลยโอเคถือว่าง่ายมากกับการทำประตู Nether อันใหม่ เนาะ โอเคต่อไปเดี๋ยวไปทำประตู Nether ที่ biome ocean กันเลยฮะ เดี๋ยวนอนก่อนนะเพื่อกัน ต้องการ save ชีวิตเนาะซึ่ง biome ocean นั้นโอเค เห็นไหมผมบอกแล้วมันไปยากแค่ไหนคือก็เดินสิ นะครับอยู่หลังฟาร์มต้นไม้เนาะเดี๋ยวตอนแจก map เดี๋ยวทำให้มันดีกว่านี้นิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยว ก็บอกเลยว่าทำง่ายมากนะครับแต่ว่าอนาคตผมก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้หรอกนะครับผมแค่มาสาธิตให้ดูเฉยว่ามันทำยังไงเพื่อแบบ ชั่วคราวไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอนาคตนี่ผมทำดีๆแน่นอนนะครับ นอนเลย แน่นอนไม่พอนอนด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ biome ต่อไปก็คือ biome ocean ซึ่ง biome ocean นะครับ อยู่ ที่ book คิวอยู่ไหน โอเค ต้องเตรียมไปด้วยนะ บางทีใคร เขียนในกระดาษโน้ตของตัวเองก็เขียนในเครื่องปกติอะ ไม่ใช่เครื่องดิเขาเรียกว่าไง ในหนังสือปกติอะที่เราในสมุดปกติที่เขียนวาดรูปเล่นก็ ทำได้เนาะ ตรงนั้นก็เป็น ทางไปแล้วก็เนี่ยฮะแหวกว่ายน้ำตามไปแค่นี้เอง นี่ครับแล้วก็ว่ายน้ำไป นะครับ ทางแบบโอ้โห อ่อนดอยมากนะครับ เมื่อเรามีประตู Nether มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะ โอเคแล้วก็ต้องเนี่ยว่ายน้ำผ่านช่องไปช่องมาผ่าน ไปผ่านมาเดี๋ยวมันก็จะมีที่หนึ่งแหละนะครับ ที่มันเป็นที่สำหรับเราอยู่ได้นะ ปลาหมึกด้วยซอมบี้น้ำไม่เห็นนะระยะนี้ โอเค เดี๋ยวเดินไป ว่ายน้ำแบกว่ายน้ำไปเนี่ยทางนี้ปึ๊บปึ๊บ เจอผมมาสำรวจเอา sugar cane แหละนะผมเดินมาเอา sugar cane ไปทำตัว enchant นะครับ ก็ผมก็มาแถวนี้แหละ เป็นประจำนะมาแถวนี้เป็นประจำเลย โอเคนี่ มันจะมีทางแยกใช่ไหม นี่ครับขึ้นเขาไปเลยฮะ ขึ้นเขาแค่นี้ แค่นี้ก็ ocean แล้ว ถึงแล้ว ผมว่านั้นมันน่าจะอยู่ประมาณเกาะกลางลาวานะ นี่ ocean ตรงนี้ โอเค นี่ตรงนี้มีน้ำแข็งด้วย ทำทางตรงนี้ครับผมกะไว้แล้วโอเค ตรงนี้แหละมันก็ไม่ได้ไกลบ้านมากนะแต่ว่า ทำทาง Nether จะดีกว่ามันอาจจะแบบอยู่ริม Nether อยู่ริมเลยนะ คือผมไม่อยากต่อไปอีกเกาะไกลด้วยไงนะครับขอ ให้อยู่เกาะเดียวกันกับเราเถอะเนาะ วางไปแบบนี้ แชป แชปเสร็จแล้ว แล้วก็เอา flint and steel จุด เฮ้ยอย่าเพิ่งจุดโอ้โหจุดไปละเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าขยับไปข้างหน้า
หมูใส่ โล85 บาท
392 392 145 392 145ครับ392 145 392 145ครับ เขียนไป
ไปเพื่อน
ตรงนี้ก็
ก็เป็นงานอยู่เด้อโล85 บาทเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่
ocean
แม่น85 บาทมาถือ เออ ถือเนี่ยเขาสิพัดสิทอด
อยู่ศูนย์อะไรวะ
มันก็งามอยู่เพราะว่าบ่ได้มีแขก
ไม่รู้เหมือนกัน 392
มาโลนึงมาผัดมาสิทอดก็ทอด
392
บ่ได้ถามไป
146หรือเปล่า
85 บาทเลยอ่ะ
392 146แล้วกันเนาะ146โอเค ครับแล้วก็เขียนไปว่า
เอาแต่ว่ามื้อวานมื้อก่อนซื้อมาคือสีแสบ
NT
มันแต่คืออย่าง
เน
สวนพริกดิบขึ้นตำบ่ต้องใส่น้ำตำแห้ง
โอเค Nether
แม่
ก็เอา392ไปหาร68เหมือนเดิม
เอาไว้หนีว่าเป็น
392หาร8ได้49ครับ49 49กับ
ก็ได้มันได้หลายเนื้อมันหลาย แล้วก็ทอดแล้วก็แบ่งตำ
146หาร8ปั๊บ18นะครับ เพราะว่ามันได้ 18.25 นะครับก็เขียน18ไป
ไปพ่อพวกมันแยกแขกไอ้ลาเอาแบบเดียวกัน
เขียนไปแบบนี้ฮะ1 49กับ18ครับโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ประตู Nether ของเรากันก่อนโอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวตัดไปตอนไปถึงบ้านเลย โอเคก็ตอนนี้กลับมาที่บ้านกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่บ้านหรอกเรียกว่าสวนหลังบ้านนะก่อน นี่ก็เป็นประตู Nether ครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยโอเค เนาะก็จดก็อ่านตามพิกัดที่เขียนไว้เนาะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณแถวๆขอบๆเลยนะซึ่งมันจะไม่ปลอดภัยแน่นอน ช่างเถอะเดี๋ยวอนาคตเราก็ทำทางไฮเวย์ละโอเค19กับ18ใช่ไหม ตอนนี้42อ่ะอาจจะบะ
พวกเรียนกับพ่อกินอยู่ดอกอ้วน
44 45 46 47 49 49 49 49 49ตรงนี้
ถ้าคิดว่าเฮาสิ
19 49 18
คนก็มันกว่าบักพงบักพี่บักแตงมันแซ่บ
อยู่ตรงนี้ไม่ใช่49โอเคต้องถอยหลังไปฮะ โอเค18ใช่ไหม18
เสียเทียดจังหน่อย
เฮ้ยมันใกล้กว่าประตูอันนั้นอีก อ๋อเพราะว่าเรามาจุดประตูแถวๆนี้ไงนะครับเรามาจุดประตูแบบ49ใช่ไหมเนี่ยทำไมเรามาจุด48 40 48มันก็น่าจะได้เหมือนกันละมั้ง48เนี่ยมันน่าจะไม่ไกลกันมากเนาะ นี่ใกล้มากดู คือถ้าเดินจากบ้านไปเนี่ยโอชิเนนี่ไกลนะแล้วก็ดีนะมา Nether โอเคนะครับใกล้สุดๆอะ ไม่รู้ว่ามันจะใกล้ขนาดนี้ ไม่ก็นะครับอยู่ใกล้ตัวเรามาก
เดี๋ยวนี้มันมักจะผัดกะเพราไว้มันผัดกะเพรา
โอเค จุดไปปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าเราจะไปโผล่ที่ ocean หรือเปล่า
เนื้อสิมันพอซื้ออยู่ดอก
มาดูฮะ
แต่เจ้าก็
นี่ไงมาถูกด้วยโอเคแล้ววิธีกลับ เข้าประตู portal กลับ ปั๊บ โชว์มาโผล่ตรงนี้
ทำไปที่
ปึ๊บปึ๊บ โผล่มาตรงนี้โอ้โหเดินทางเดิมกี่บล็อกครับเดินมาจากบ้าน
ไปซื้อสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
140 บาทนะ
โอ้ประมาณ100 กว่าบล็อกเลยนะแบบไม่ต้องมาว่ายน้ำตะเกียกตะกายมาแล้วนะครับมัน มันใกล้กว่าเดิมมากๆอะมันจากห่าง100บล็อกห่าง5ห่าง10ห่าง5บล็อกอะ มันใกล้มากเนี่ยแล้วเราก็มาโผล่ที่บ้านเห็นไหม ง่ายมากเราแค่ทำแค่นี้เองครับเราจะไปสมมุติเราจะไปแบบ สำรวจวิหารใต้น้ำเราก็ทำประตูนี้ได้นะโอ้ยดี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  ว่าถ้ายิ่งมี Nether Highway อย่างนี้โอ้โหผมถูกใจสิ่งนี้มาก โอเค ก็เอาเป็นว่า
แดดร้อนๆดีๆสิตากแดดเดี๋ยวมันแห้ง
จบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วเนาะถ้าใคร จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมครับผม เอ้ยผิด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 โอ้โห ก็บ้าแล้วโอเคไปบ๊ายบาย